นี่ แบบนี้แท้หรือเก๊ อ่า แบบนี้แท้หรือเก๊ นะแล้วจะ เอาอะไรมา ดูว่าแท้หรือเก๊ แว็บแรกก่อน ชื่อหลวงพ่อเงิน ขบวนการผลิตเขาเป็นตัวตอก ใช่ป่ะถ้าเรารู้วิธีการผลิตเหรียญหลวงพ่อเงินน่ะชื่อเป็นตัวตอก อ่าฉะนั้นเวลาเราไปส่องปุ๊บ มันต้องเป็นตัวตอกซึ่งตัวตอกก็จะคม แต่อันนี้ใช่ตัวตอกไหม อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นหล่อมาในบล็อก เห็นไหมครับอันนี้เป็นหล่อในบล็อก อันนี้ไม่ใช่ตัวตอก อ่าแสดงว่า ไม่ตรงยุคละ ไม่ใช่รุ่นแรก ตรงยุคตรงปีละ ใช่ไหมครับ เนี่ยถามว่าเวลาส่องอ่ะต้องรู้ด้วยว่าส่องไป ดูอะไร เมื่อเราเห็นว่าตัวหนังสือนั้นไม่เป็นตัวตอกเป็นตัวหล่อมีความสงสัยว่าจะเก๊แล้ว เหรียญบวมไหม อ่า พลาสติก มีการตะไบดูให้เหมือนเก่าๆเลอะๆเทอะๆจริงๆงานเลี่ยมพลาสติกของแท้ต้องเรียบร้อยไหม ต้องเรียบร้อย แต่แบบนี้ไม่เรียบร้อย เพื่ออะไร เพื่อให้มันมีร่องแล้วเอาไปคลุกขี้ฝุ่นให้มันจับเข้าไปได้ ใช่ไหมดังนั้นเหรียญนี้เป็นเหรียญทอด เพราะเหรียญแท้เขาตอกชื่อมาแล้ว ใช่ป่ะพอเราเอาซิลิโคนไปถอดมันก็ติดชื่อมาด้วย อ่าแต่ถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกจริงๆเขา ปั๊มออกมาเนี่ยตรงนี้เกลี้ยงๆแล้วเอาตัวชื่อหลวงพ่อเงินมาตอกทีหลัง อ่ะแบบนี้ เก๋นะ
เก๊เก๊พยายามทำให้เก้าเก๊
อ่ะสอง